ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ราชมงคลธัญบุรีโชว์ศักยภาพนำผลงานวิจัยและแฟชั่นโชว์เข้าร่วมงานแถลงข่าว Pathum Innotech Expo สองพันยี่สิบห้า มุ่งยกระดับสินค้าจังหวัดปทุมธานี
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทรธัญบุรี โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดี ได้มอบหมายให้ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกียรติศักดิ์แสงประดิษฐ์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา เป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยเข้าร่วมงานแถลงข่าว Pathum Innotech Expo สองพันยี่สิบห้า นำเสนอผลงานวิจัยที่ต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ ณ ห้องจูปิเตอร์ สิบสอง อาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดปทุมธานี หนึ่งในไฮไลท์ของงานแถลงข่าวคือ การเดินแฟชั่นโชว์โดยนักศึกษาจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ซึ่งสวมใส่ชุดที่ได้รับการออกแบบและตัดเย็บโดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ในชื่อชุด นวัตกรรมเส้นใยจากผักตบชวา แสดงถึงการผสานศาสตร์ด้านศิลปะการออกแบบ เข้ากับแนวคิดนวัตกรรม และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ โดยมีอาจารย์ชนันชิดา ณสม คณะศิลปกรรมศาสตร์ มทรธัญบุรี เป็นผู้ฝึกซ้อมเดินแบบ สำหรับโครงการส่งเสริมการตลาดสินค้าอุตสาหกรรมการเกษตร และธุรกิจบริการ กิจกรรมหลักยกระดับเพิ่มขีดความสามารถทางการตลาดสินค้าศักยภาพจังหวัดปทุมธานี ปทุมธานี Innotech Expo สองพันยี่สิบห้า มีเป้าหมายเพื่อยกระดับ และเพิ่มขีดความสามารถทางการตลาดสินค้าศักยภาพของจังหวัดปทุมธานี ที่มุ่งเน้นการพัฒนาองค์ความรู้ และทักษะด้านการตลาดสมัยใหม่ ให้แก่เกษตรกรผู้ประกอบการ และผู้ผลิตสินค้าจังหวัดปทุมธานี ส่งเสริมช่องทางการตลาด สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการที่มีศักยภาพ รวมถึงสร้างมูลค่าทางการค้า ทั้งนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกียรติศักดิ์ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของนวัตกรรมและงานวิจัยต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการตอบสนองพฤติกรรมผู้บริโภคยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพและสุขภาพมากขึ้น โครงการนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญที่ผู้ประกอบการจะได้ติดอาวุธความรู้ผ่านการอบรมด้านการตลาดสมัยใหม่ และสร้างเวทีจริง ผ่านงานแสดงสินค้าและเจรจาธุรกิจ เพื่อขยายช่องทางการตลาดให้กว้างขึ้น งานปทุม Innotech Expo สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นอย่างเป็นทางการตลอดเดือนสิงหาคมนี้ โดยจะเริ่มต้นด้วยงานปทุม Fantastic Fair สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ Alive Park Hall ศูนย์การค้า Future Park จังหวัดปทุมธานี งานหลักปทุม Innotech Expo สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ประชุมอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ดาริสาตระกุลเงกทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ